สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกค่ะ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั่วโลกมีประเทศไหนที่เสียชีวิตอันดับหนึ่ง มีประเทศไหนที่มีผู้ป่วยรายใหม่สูงสุด สำหรับประเทศไทยวันนี้ก็เกินพันไปแล้วนะคะ ยอดผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า คนค่ะ เป็นผู้ป่วยที่ค้นพบจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ ห้าร้อยแปดสิบเก้า คนค่ะ เป็นผู้ป่วยที่ค้นหาเชิงรุกในชุมชน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน เป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เก้า คน เท่ากับเมื่อวานเลยนะคะ ทางนี้ก็เป็นคนที่รักษาจนหายป่วยแล้ว สองหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสอง คนค่ะ วันนี้ก็มีคนหายเพิ่มไป สามสิบสี่ คนค่ะ กำลังรักษาอยู่นะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเจ็ด ผู้ป่วยยืนยันสะสม ถึงวันนี้ก็ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ คนค่ะ ผู้เสียชีวิตก็ยังคงเป็น เก้าสิบเจ็ด เหมือนเดิม วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองเจ็ด สำหรับข้อมูลการฉีดวัคซีน คนไทยได้ฉีดวัคซีนแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้า คนค่ะ เป็นเข็มที่หนึ่งฉีดเพิ่มในวันนี้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน เข็มที่สองฉีดเพิ่มในวันนี้ สองร้อยสี่สิบสี่ คนค่ะ ถ้าจำแนกตามพื้นที่ก็ยังคงอยู่ในภาคกลางเยอะที่สุดนะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ สำหรับประเทศไทยก็อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกค่ะ อันดับยังคงเป็นอันเดียวกันกับเมื่อวานอยู่นะคะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของทั่วโลกนะคะ ก็มีผู้ป่วยติดเชื้อรวม หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ เป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักอาการรุนแรงอยู่ หนึ่งแสนหกพันเก้าสิบหก คนค่ะ เป็นผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน ที่เสียชีวิตในวันนี้ก็มี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ สำหรับ ห้าอันดับที่มีผู้ป่วยสะสมสูงสุดก็ได้แก่สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล ฝรั่งเศส รัสเซียค่ะ สำหรับสหรัฐอเมริกาก็มีผู้ป่วยสะสม สามสิบสองล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน อินเดียมีผู้ป่วยสะสม สิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คน บราซิลมีผู้ป่วยสะสม สิบสามล้านหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก คน ฝรั่งเศสมีผู้ป่วยสะสม ห้าล้านหนึ่งแสนหกพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน รัสเซียมีผู้ป่วยสะสม สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ สำหรับ สาม ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดเลยนะคะ ก็มีอินเดียอันดับหนึ่งค่ะ สหรัฐอันดับสอง บราซิลอันดับสาม ห้าอันดับของประเทศที่มีผู้ป่วยรายวันสูงสุดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอินเดียค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด คน อันดับสองก็บราซิลค่ะ แปดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน อันดับสามก็สหรัฐค่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คน อันดับสี่ก็ตุรกีค่ะ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน อันดับห้าก็เป็นฝรั่งเศสนะคะ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม คนค่ะ มาตรการที่มีผลที่สุดก็คงจะเป็น ดี เอ็ม เอช ที ที นี่แหละค่ะ ก็คือ distancing ก็คือเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ M ก็ mask wearing ค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็ได้นะคะ H ก็ hand washing ก็คือล้างมือไม่ว่าจะล้างด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก็ดีทั้งนั้นนะคะ อันที่สี่ก็คือ T นะคะ temperature ก็คือเช็คอุณหภูมิค่ะ ไม่ว่าท่านจะไปไหนก็ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ สมัยนี้ทุกที่ก็จัดหาให้มีแล้วในประเทศไทยสะดวกมาก อันทีอันต่อไปก็คือใช้แอปไทยชนะนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าพื้นที่ที่เราไปนะคะ มีผู้เสี่ยงไหม องค์การอนามัยโลกก็เตือนอยู่ตลอดนะคะว่าโควิดรอบนี้อยู่ยาวแน่ค่ะ เพราะว่าหลายประเทศก็กาดตกค่ะ สำหรับคนไทยเราก็อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะคะ อย่าประมาทกาดอย่าตกค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาสถานการณ์ของโควิดมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ